ตัวนี้จ้า ตัวนี้เลยนะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ ใช้ง่ายมากเลย เราใช้ทุกวันทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เวลาทาก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะ เน้นบริเวณตรงที่มันเรามีปัญหาเยอะๆอะค่ะ ซึมเข้าไปแล้วนะคะ เวลาทาจะรู้สึกว่าได้กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยทาแล้วมันจะทำให้ผิวเราอะชุ่มชื้นเนาะ จับไปแล้วเนี่ยผิวหน้าเรานุ่มมากเลยอะเรารู้สึกได้เลยอะคือตอนแรกเราก็ไม่รู้มันดีไม่ดีก็เลยลองใช้ ตื่นเช้ามาผิวหน้าเรามันนุ่มอะเหมือนได้ผิวหน้าใหม่ ผิวหน้าเรามันขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้น ที่สำคัญนะ กระฝ้าที่เราเคยเป็นเยอะๆตรงเนี้ยมันจางลงไปแทบมองไม่เห็นแล้วอะดูใกล้ๆเลยนะ เยอะจริงๆนะมันหายไปแล้วอะประทับใจมาก อยากให้เพื่อนๆอะลองหาซื้อมาใช้ดูนะ ตัวเนี้ยจำชื่ออีกทีนึงเลย นิสิตเซรั่ม เซรั่มเกลือหิมาลายันจ้ะ